คำเตือน คลิป VDO นี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
โอเคนะฮะทุกคนนะฮะก็มาอยู่กับหน้าเกม Lucky Neko กันนะครับวันนี้เราจะไปล่าแมวกันนะกับรอบเช้าเนี่ยฮะ ในช่วงของ Lucky อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่พาทุนกันมา สามพัน นิดๆนะครับ มาเป็นสาย free spin กันอีกแล้วช่วงนี้มาสายฟรีบ่อยนะ จัดไม้แรกกันไปเนี่ยฮะ ที่ bet ยี่สิบ ซื้อเข้ามาที่ห้าพันนะเอ้ยพันห้าทุย <laughs> เช้าเช้าหากำไรหาค่ากาแฟกันก่อนนะ เอยังไงเพื่อนช่องหนึ่งโอ้ยจัดไปเหยียดเปียด ไม่ ยังไงเพื่อน ไม่ต่อนะทุกคนนะ มามา มาแล้วเนี่ย ไหลๆไปเพื่อน ฟังเสียงตัวเลขวิ่งกันเนี่ย โอ้ยโคมไฟ แม่ยังขาดอีกห้าร้อยนะทุกคนนะ เราถึงจะเอาทุนเราคืนก่อนนะฮะอีกสามหมุนสี่หมุนว่ายังไงเป็นโอ้ยสาลาย ยังไงเพื่อน ดอกนี้ปุ้มเจ็ดหกแปดนะอ่ะกำไรมาแล้วนะทุกคนนะ ยึกยักยึกยัก ตุ้มมาอีกหนึ่งดอกเนี่ย แม่นะ กำไรเรามาที่สี่ร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเราซื้อเข้าที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย น้อยเหลือเกินนะครับ อ่าน้อยเหลือเกินนะ ไม่ ดอกสุดท้ายก็ไม่ให้ ไม่ให้ไม่จ่ายสิบการหมุนนะฮะได้มาที่หนึ่งเก้าเจ็ดสองเนี่ย ก็ถือว่ากำไรอยู่นะฮะไม้แรก เอาแบบนิดๆหน่อยๆก็พอนะฮะเล่นเป็นนักลงทุนนะ ทุกครั้งที่แตกนะครับเว้นกันสักแป๊บหนึ่ง เช้าเช้าอเมริกาโน่ก็ชื่นหัวใจแล้วแน่ เล้ากันต่อนะทุกคน มาดูว่าวันนี้เราจะได้ใส่สบงกันไหมเนี่ย เงินเปียดนอกไม่จ่ายเลยว่ะ วันนี้มาแบบหมุนสองสามทีซื้อเข้าเลยเนี่ย ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน อึ๊ส เฮ้ย จัดกันอีกหนึ่งไม้เนี่ย มาแบบรวดเร็วรวดเร็วทันใจ ตัวที่ห้ายังไงเพื่อน scatter โอ้เย็ดเปียดตัวคูณ แมวลงมาเต็มเลยนะ เอากันต่อเนี่ยทุกคนนะ คลิก ไม่ โอ้ยเอ เออคูณก็ไม่ค่อยจะมายังไงเพื่อนโอ้ยสาลายดอกนี้ ยังไงเพื่อน scatter scatter ยังไงเพื่อน เฮียปล่อยลุ้นอีกแล้วนะฮะสี่หลุมนี่ครับ รู้สึกเฮ้ย โอ้ยแซลมอนดอกนี้เต็มจอ ยังไงเพื่อน scatter ของฟรียังไงมีแถมไหมสาลายต่ออีกหนึ่งดอกเนี่ย คูณน้อยเหลือเกินนะ อุสเฮ้ย ไม่จ่ายนะยัดเปียด ตุ้มก้อนใหญ่ๆมาหนึ่งก้อนนะครับ แม่เราเมื่อกี้ก็มาแบบนี้นะได้ก้อนหนึ่งแล้วก็หาย เงินรางวัล super mega นะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ไปไปไป ไปยังไงเพื่อน โอ้ยไม่ได้จริงๆว่ะ อีกสักนิดหนึ่ง โอ้ยเหยียดเปียด คูณสิบสี่อีกสองหมุนยังไงเพื่อนมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย โอ้โหไม่มาจริงว่ะ ไม้ที่สองขาดทุนกันไปนี่ครับขาดทุนไปร้อยร้อยสิบสี่บาทนะ เราซื้อเข้าที่พันห้านะเมื่อกี้นะ ได้ยากได้เย็นเหลือเกิน ช่วงเช้ามา lucky แล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงช่วงบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวไปดูว่าเราจะมาด้วยเกมอะไรในคลิปต่อไปนะอ่ะได้อยู่เพื่อน อาเซลมอน โอ้ย ฮึส แม่โดดไปลอยไม่มีแถมไหมนะ ฮึสเฮ้ย ขอบคุณครับซื้อหนึ่งร้อยให้ยี่สิบ ไป ซื้อเข้าที่เบ็ดสี่สิบในไม้ที่สาม อ่ะเราเหลือกันอยู่ห้าร้อยนะ ถ้าไม้นี้ไม่เข้าก็คือ ต้องปั่นปั่นเขาเรียกอะไรนะ ปั่นให้ถึงยอดแล้วซื้อฟรีเข้าที่เบ็ดยี่สิบแล้วกันต้องปั่นให้ถึงพันห้าเนาะ ก็เข้าในเฮ้ยยังไงเพื่อน เออ ยังไงเพื่อนโอ้ยดอกนี้สองแปดแปด แม่คูณน้อยไปหน่อยนะทุกคนนะ เสียดายเสียดาย อึซึ ไม่มาจริงว่ะ โอ้ซื้อเข้าสามพัน เพิ่งจ่ายมาหกเก้าสองนะฮะอุ้มอ่าจ่ายมาเก้าแปดศูนย์แล้ว ยังไงเพื่อน เฮ้ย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  ยังไงช่วยชีวิตหรือเปล่า ยังไง scatter ยังไงเพื่อน ไอ้เพื่อนยังไงยังไงเพื่อน โอ้ยช่องสุดท้ายยังไงวะ เย็ดเปียดเลยดิ ไม่ แล้วอย่างเฮ้ย ซื้อสามพันนี่ครับไม้ที่สามได้เก้าแปดศูนย์โอ้ไม่น่าซื้อเลยกูไปสี่ แม่งเซ็งซื้อเลยฮะไม่ซีเรียสเทหน้าตักแม่ง หมดก็หมดนะ เออช่างมัน ช่างมันช่างมัน กำไรแค่ไม้เลขนะสี่ร้อยกว่า สองไม้ถัดมา ขาดทุนเนี่ยฮะมาลุ้นไม้ที่สี่แล้วกันจะรอดไหม มา ไม้ที่สี่นะครับเบ็ดยี่สิบเทหน้าตักเลยนะครับพันห้าหมดแล้วนะหมดตัวแล้วนะทุน อ่าดูทรงแล้วกูน่าจะเพนะรอบนี้นะ เออ เอออย่างนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมเย็ดเปียด ยังไงเพื่อนมาหน่อย โอ้ยแล้วยังหัวอุ่นเลย พระน่าจะไม่ได้ใส่สบง <laughs> โอ้โหพัดดอกนี้ ใส่สบงก็ส่งอันติดอกนี้ห้าหนึ่งห้าสองชาติดีเมย้อย เย็ดเปียด เออนึกจะมาก็มา พัดเต็มกระดานเลยนะทุกคนนะ อ่า ไปไปมามาพระได้ยิ้มเนี่ย <laughs> เงินรางวัล super mega นี่ครับห้าหนึ่งห้าสองเนี่ย เออมาเฉย กำไรด้วย เออเอาไปไหลไปเพื่อนยังไงเพื่อนเออไหลโอ้โหคิงดอกนี้สองศูนย์สี่แปด ใส่สบงกันอีกหนึ่งก้อนเย็ดเปียดเอ้ย แม่ ยังสุด ฆ่าไม่ตายจริงๆเนี่ยครับ แม่ รอดตายกับไม้เทหน้าตักทุกครั้งเลยนะ สองห้าสองแปดนะครับดอกนี้ยอดรวมการแตกอยู่ที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง อ่าก็กำไรโอ้ยเคไม่มาช่องสองนะ กำไรกันอีกแล้ว วิสวิส อะไรวิส ใสๆเนี่ยใสๆ แตกมาที่เจ็ดแปดสองศูนย์นะทุกคน รอดตายกับสองดอกสุดท้ายนี่ครับ เทหน้าตักไปแล้วเนี่ย เออเลยอย่างฟิน อ่าโชว์ฮะโชว์ความคิงหน่อย ปั๊บ ขาดอีก ร้อยกว่าๆโอเคล่ะเดี๋ยวเราจะปั่นให้ ให้ถึง แปดพัน แล้วกัน นะเราจะปั่นให้ถึง แปดพัน ร้อยกว่าๆก็ไม่ยากหรอก เออ เอาแบบถอนมาพอดีพอดีเป๊ะๆไม่ต้องเหลือส่งเหลือเศษอะไรไว้เนี่ย เว้นกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราปรับเบ็ดกันนะ ให้ถึงสักยอด แปดพัน ถอนแบบไม่เหลือเศษ ยี่ยี่สิบไม่จ่ายเลยวะ ยังไงเพื่อน โอ้ย อ่ะ bet หกสิบทุกคน เฮ้ยมาหน่อยขอโอ้ขอร้อยกว่าบาทเอง เฮ้ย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 ยังไงเพื่อน โอ้ยแล้วยังสวย scatter จะเข้าไหม bet หกสิบ ยังไงเพื่อน เฮ้ยยัดเปลี่ยนเออเอาดอกนี้ ยังไงเพื่อนอีกตัวหนึ่ง อีกอีกตัวหนึ่งอีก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 โอ้ยไม่มาจริงว่ะ อ่ะมีลุ้นกันต่อเนี่ยสองหลุม เย็ดเอ้ยเอาดิมามีลุ้นกันต่อ ขอหน่อยไม่มาก็ปิดคลิปไปเนี่ยยังไงเพื่อน โอ้ยยัดเปียดไม่มาจริงนะ ถึงยอดแล้วนะทุกคนนะเราเอา แปดพัน เนาะอีกนิดนึงเนาะก็โอเคไต่กันมานะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเฮียด้วยนะครับอย่าลืมติดตามช่องเฮียนะแล้วก็มาเชิญคลิปหน้านะครับว่าจะมาด้วยเกมอะไรสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
My fever's rising, dark inside.